ปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพี่ปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลที่เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณแห่งเมืองเหนือนะพี่นะ ก็จะเป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับ ก็จะเป็นข้อความว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะพี่ หลวงปู่จันทร์โชติโก แน่นะครับ ของหลวงปู่จันทร์หรือว่าครูบาจันทร์นั่นเองนะพี่นะ แห่งวัดน้ำแป้งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอุทยานเวสสุวรรณจันทรมงคล ม่อนกุเวรนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2564 นะครับพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญท้าวเวสแห่งเมืองเหนือเลยนะพี่นะ ปริศเองนะครับ มีมาทั้งหมด 2 กล่องนะครับพี่ นี่ เขาจะมาในกล่องสีนะครับ สีขาว แล้วก็จะมีเป็น บล็อกเป็นพระพุทธนะครับ แล้วก็จะเป็นรายการ ลุ้นโชคแบบนี้นะครับ พี่ด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นฝาใสธรรมดาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะพี่นะว่าเหรียญท้าวเวสรุ่นนี้จะมีความสวยงามแค่ไหนนะพี่นะ จะบอกว่าสวยมากนะพี่นะ มา ในกล่องแรกนะครับ ปริศจะได้เป็นรายการ 1 2 3 โอ้โห นะครับ อันนี้ปริศ นะครับ ก็ได้มาแล้วก็แกะใส่ซองซิปนะครับพี่ มา เดี๋ยวมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ นี่นะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟลงยาขอบนะครับ นี่ จะมีความสวยงามขนาดไหนนะ ทองแดงผิวไฟนะครับ ในเหรียญที่2นะครับ จะได้เป็น อยู่ไหนอยู่ <laughs> 1 2 3โอ้โหนะครับ เหมือนงานหน้ากากนะพี่นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวส้มโบราณนะครับ หน้ากากทองระฆัง นี่ มา นี่นะครับ โอ้นะครับพี่ ม่อนกุเวรนะครับ นี่นะ มา เดี๋ยวเหรียญแรกนะครับ เรามาดูเหรียญทองแดงผิวไฟกันดีกว่าพี่ มาดูงานท้าวเวสนะครับ โอ้โหนะพี่นะ งานบล็อกท้าวเวสนะครับ ออกแบบพิมพ์ ท้าวเวสได้สวยมากนะครับพี่ ด้านบนศีรษะของท้าวเวสนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธนะครับพี่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ สำหรับปริศนะครับปริศไม่ค่อยเห็นนะ สวยๆนะครับ ด้านบนจะเป็นพระพุทธ แล้วก็เป็นท้าวเวส ตามมาก็จะเป็นท่าท้าวเวส พนมกับ กระบองนะครับพี่นี่ โอ้สวยๆนะครับสำหรับปริศนะครับปริศถือว่าแปลกนะครับพี่แปลกตา แต่สวยจริงๆนะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญแรกนะครับของหลวงพ่อจันทร์หรือว่าครูบาจันทร์นะครับ ที่ปริศมีนะครับ เพิ่งจะได้ศึกษาแล้วก็เพิ่งได้เช่าหาเป็นเหรียญแรกของปริศเลยนะครับในวัตถุมงคลรุ่นนี้ ดูนะครับพี่งานท้าวเวสสวยนะครับรายละเอียด รายละเอียดเยอะมากนะครับเก็บงานได้สวยมากนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นท้าวเวส อันนี้จะเป็น ราหูนะครับ จะยืนอยู่บนราหูนะครับพี่ นี่ มาดูบล็อกราหูนะครับ สวยๆ นะครับ นะพี่นะ แล้วก็จะมีตอกเป็นเหมือนโค้ดราหูนะครับพี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเป็นสีส้มเนาะ ทองแดงผิวส้มนะครับประมาณนี้นะพี่ โอ้รูปทรงนะครับสวยงามแล้วก็งานออกแบบนะพี่ด้านบน ก็จะเป็นห่วงตันนะครับแล้วก็จะมีลายเป็นลายไทยลายกระหนกต่างๆนะพี่ โหออกแบบได้แบบมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ ดูแปลกตาไม่ซ้ำใครนะพี่นะ ถือว่าสวยมากนะพี่สำหรับผลิตนะครับ เป็นงานที่แบบแปลกตาออกมาแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็สวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะพี่นะ เหรียญท้าวเวสรุ่นนี้นะครับ นี่สวยๆ ผิวแบบ วิบวับวิบวับเลยนะครับผิวสวยนะพี่นะ ใสกิ๊กเลยนะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ1 2 3โอ้โห นะครับพี่ ด้านบนลายแบบลายไทยนะครับ สวยจริงๆนะครับสวยๆนี่นะครับขอบจะมีก้นหอยแบบชัดเจนมากนะพี่นะ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับเจ้าสัวพันล้าน ชื่อรุ่นนี้จะคุ้นๆไหมครับพี่ก็จะเป็นชื่อรุ่นเหมือนกับ ของบอยท่าพระจันทร์นะครับที่เป็นของหลวงพ่อทองนะครับอันนี้จะบอกว่ารุ่นนี้จะเป็นทีมงานจัดสร้างเดียวกันนะครับกับทีมนั้นนะพี่นะก็เลยใช้ชื่อว่าเจ้าสัวพันล้านเหมือนกันนะพี่ นี่นะครับสวยงามนะครับ มิน่าละงานพุทธศิลป์ถึงสวยมากนะครับ โอ้โหตรงกลางนะครับพี่ก็จะเป็นพระพุทธนะครับ สวยมากชัดมากนะพี่ดูนะครับ สวยๆนะครับ นะ โอ้ เป็นพระพุทธอยู่บนหน้ายักษ์นะพี่ สวยๆ โอ้โห แววตานะพี่นะ ชัดเจน แววตายักษ์ หรือว่า แววตาท้าวเวสนะครับ ชัดเจน เขี้ยวฟันชัดเจนนะพี่ งานออกแบบดีมากๆนะพี่นะ สวยมากนะครับ งานพุทธศิลป์แบบ ยอมรับนะพี่นะ ว่าทำออกมาสวยจริงๆนะพี่ นะ โอ้โห รายละเอียดนะครับ ตรงขอบวงกลมนะครับ นี่ รายละเอียดลายกระหนกต่างๆ สวยงาม ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นคำว่าหลวงปู่จันทร์ โชติโกเถระนะครับ โอ้ อักขระยันต์นะครับ ด้านล่าง โอ้ สวยๆ 2564 นะครับ ปีพศนะพี่นะ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข 2445 นะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับพี่ ทองแดงผิวไฟสีส้มนะครับ หน้ากาก ทองระฆัง โอ้ สวยๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากากสีทองระฆังนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้จะเป็นเหมือนลายไทยตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ งามมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของท้าวเวสที่สวยมาก แล้วก็ออกแบบมีเอกลักษณ์นะพี่ ไม่เหมือนใครนะพี่นะ มาดูเหรียญที่2กันนะครับ ในเหรียญนี้จะได้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งใช่ไหมเอ่ย ขอดูอีกรอบนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟเหมือนกันนะพี่นะ ลงยาขอบ แน่ อันนี้ผิวไฟเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นผิวไฟสีส้ม นี่นะ มาดูหน้าท้าวเวสกันนะครับ โอ้โห สวยคมชัดนะพี่นะ สวยจริงๆนะครับ ด้านบนเป็นพระพุทธ เห็นไหมพี่ นี่นะ โอ้โห สวยๆ นี่นะครับ ตรงบ่าตรงนี้นะครับ ตรง ทรงเครื่องตรงนี้นะครับ จะเป็นสี รุ้งๆนะพี่ นี่รุ้งอยู่ตรงเดียวเลยนะครับ <laughs> แปลกดีนะพี่นะ ถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับ นี่นะ จะรุ้งตรงนี้นะครับ ตรงบ่านะครับ ดูชัดๆนะพี่นะ งานออกแบบนะครับ โห แบบทรงเครื่องแบบ สวยมากนะครับ ด้านหลังขนาดด้านหลังยังออกแบบได้สวยมากเลยนะพี่ เก็บรายละเอียดแบบเยอะมากนะครับ ดู ปริศว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยมากนะครับ สวยจริงๆนะพี่ บอกคำว่าสวยเยอะมากนะครับพี่ในเหรียญนี้นะครับ สวยจริงนะพี่ ลงยาสีด้านล่างจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ลงยาได้แบบไม่ท่วมไม่จมนะพี่นะ ก็จะเป็นยาใสที่เราสามารถมองเห็นรายละเอียดด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นยาเขียว นี่นะครับ เหรียญแบบนี้เราต้องลงยาใสนะพี่นะ ถึงจะสามารถมองเห็นรายละเอียด ของลายเส้นต่างๆ งานออกแบบนะพี่นะ สวยๆ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะลงยาขาว ก็จะลงแบบเบาๆนะพี่นะ เพื่อที่จะได้ ไม่ล้น ไม่ท่วมกับลายกระหนกลายไทยตรงนี้นะพี่ จะได้ไม่บดบังความสวยของงานออกแบบนะ นี่ต้องลงแบบบางๆเบาๆแบบนี้นะครับ โอ้โห สวยจริงนะพี่ สวยจริง ไปดูด้านหลังกันนะครับ 1 2 3 โอ้โห สวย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  นี่นะครับพี่ ผิวสวยมาก สีสวยมากนะครับ โอ้ปาริชอบตรงพระพุทธตรงนี้จังเลยอะ ดูนะพี่นะ รัศมีเป็นแบบทรงแหลมเลยนะครับ ดูแปลกตาแต่ว่าสวยงามนะพี่นะ นี่ งานออกแบบสวยจริงๆนะครับพี่ โอ้โห สี เอาใจไปเลยนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ อันนี้จะได้หมายเลข579นะครับพี่ 579 มีตอกราหูตรงนี้นะครับ สวยนะครับ ยอมเลยนะครับพี่ คนออกแบบนะครับ ออกแบบได้สวยมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ เหรียญ ม่อนกุเวรนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณแห่งแดนเหนือนะครับ ของหลวงพ่อจันทร์หรือว่าครูบาจันทร์นะครับพี่ สวยมากนะครับ แห่งวัดน้ำแป้งนะครับ สำหรับปริศแล้วปริศชอบมากนะพี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยจริงครับพี่ เหรียญจริงสวยมากๆนะครับ อยากให้พี่ๆได้ลองเช่าหากันนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสนะพี่นะ ลองหาดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่ เหรียญจริงสวยมากนะครับ ยอมรับเลยนะพี่นะ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็จะฝากพี่ๆนะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะไปปิดพระรุ่นไหนนะครับ มาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้ สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ โห สวยๆ
ผลิตปิดพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระพระพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระผลิตปิดพระพระพระ